ตอนนี้เราอยู่กันในซีรีส์ห้องเก็บของนะสำหรับคราวนี้เราจะพูดถึงเรื่องของโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับที่อเมริกามีชื่อว่าเอ่อ Myrtles Plantation นะครับ โรงแรมนี้เนี่ยเป็นแบบพักคืนเดียวนะครับตื่นเช้ามามีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับฟังดูดีมากๆนะครับได้ข่าวว่ามีบริการที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็มีการพาทัวร์บริเวณรอบๆนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดถึงการให้บริการที่ยอดเยี่ยมของเขานะครับประเด็นที่เราจะคุยกันก็คือโรงแรมแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดของอเมริกาว่ากันว่าที่โรงแรมแห่งนี้มีดวงวิญญาณถึงสิบสองดวงด้วยกัน โดยที่บ้านหลังนี้ครับเดิมทีมันเป็นบ้านมาก่อนนะครับถูกสร้างมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหกครับโดยนายพลเดวิดแบนฟอร์ดนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีอายุมาสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่นานมากเพราะงั้นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมกำลังจะพูดถึงตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องของตำนานเพราะว่าการที่จะหาข้อมูลเก่าสองร้อยปีบนอินเทอร์เน็ตถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าบางคนอาจจะฟังข้อมูลมาจากที่อื่นแล้วก็อาจจะมีในบางส่วนที่ไม่ตรงกันบ้างเพราะว่าแม้แต่ในแหล่งข่าวที่ผมเจอนะครับในหลายๆที่เนี่ยก็มีความแตกต่างกันบ้างในระดับหนึ่งครับของข้อมูล กลับมาต่อครับหลังจากที่บ้านนี้ถูกสร้างขึ้นมาครับก็ถูกส่งต่อมารุ่นสู่รุ่นครับมีการแต่งงานเข้ามานะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนนามสกุลไปนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยบ้านเป็นของตระกูลวูดดัฟซึ่งพวกเขาก็อยู่ในช่วงที่มีการค้าทาสก็คือคนผิวดำนะบ้านนี้ก็เช่นกันครับมีคนใช้หลายคนที่เป็นชาวผิวดำและหนึ่งในทาสเหล่านี้ครับมีชื่อว่าโคอี้นะครับ ด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยเป็น คนใช้บ้านนี้นะครับก็ได้เดินไปเดินมาในบ้านหลังนี้ครับแต่ว่าในข้อมูลในตำนานนะครับได้บอกเอาไว้ว่าเธอเนี่ยได้ไปแอบฟังห้องของเจ้านายนะครับจนได้รู้ความลับทางการค้าบางอย่างที่เธอไม่ควรจะได้ยิน นั่นทำให้เธอถูกลงโทษอย่างหนักครับโดยการตัดหูของเธอออกข้างหนึ่งหลังจากนั้นครับเธอจึงจะต้องเอ่อใส่ผ้าโพกหัวสีเขียวเพื่อปิดหูทั้งสองข้างไว้ตลอดให้คนไม่รู้ว่าเธอมีหูเพียงข้างเดียวเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานครับก็เป็นวันเกิดของเด็กๆบ้านวูฟดัฟนะครับโคอี้เนี่ยได้รับหน้าที่ในการอบขนมเค้กซึ่งเธอก็เลยถือโอกาสนี้ในการเรียกความไว้ใจของเจ้านายกลับคืนมาโดยเธอวางแผนร้ายครับที่จะใส่ยาพิษลงไปในขนมเค้กนั้นด้วยแต่ว่า เป้าหมายของเธอคือใส่ลงไปในปริมาณที่น้อยเพื่อให้คนในบ้านเนี่ยเกิดอาการป่วยแล้วเธอก็จะออกมาเป็นอัศวินขี่ม้าขาวคอยรักษาทุกคนให้นะครับแล้วก็จะได้มีความไว้ใจกลับคืนมา แต่แล้วปัญหาก็เกิดขึ้นครับก็คือในเค้กเนี่ยมียาพิษอยู่ทั่วใช่ไหมแต่ว่าคนที่กินยาพิษเข้าไปครับคนที่กินเค้กอะนะก็มีเพียงซาร่าผู้เป็นแม่นะครับแล้วก็ลูกสาวสองคนเท่านั้นที่กินเค้กเข้าไปซึ่งนั่นหมายความว่าทั้งสามคนนั้นได้รับยาพิษเกินขนาดเพราะว่าคนพ่อไม่ได้กินด้วยนะครับทำให้ทั้งสามคนนั้นเสียชีวิตครับเพราะว่าโดนยาพิษที่แรงเกินไป และด้วยความตกใจของตัวโคลอี้เองครับ เธอก็เผลอไปหลุดปากคุยกับคนที่เป็นทาสเหมือนกันนะครับ ว่าเธอได้ทำเรื่องแบบนี้ไปแล้วจะทำยังไงดี แต่พอถ้าทาสคนอื่นเนี่ยได้ยินก็ไม่ได้ช่วยเธอ เพราะทาสคนอื่นๆครับมีความคิดขึ้นมาว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเจ้านายเข้าใจผิด ว่าทาสทุกคนเนี่ยสุมหัวกันฆ่าคนในบ้าน ทาสทุกคนครับก็เลยทำการจับโคอี้มาแขวนคออยู่ที่ต้นไม้หน้าบ้านหลังนั้น หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับว่ากันว่ามีหลายคนหลายครั้งเลยนะครับที่ได้เห็น ดวงวิญญาณของผู้หญิงที่โพกผ้าสีเขียวเดินอยู่ในบริเวณของตัวบ้าน ที่มากกว่านั้นครับก็คือตามความเชื่อเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าเวลาที่มีใครเสียชีวิตในบ้าน จะต้องทำการคลุมกระจกให้หมดเพื่อให้วิญญาณเนี่ยสามารถไปสู่สุคติได้ไม่ต้องมองเห็นสิ่งต่างๆนะครับ แต่ว่าในบ้านกลับมีกระจกอยู่หนึ่งบานครับที่ว่ากันว่าไม่ได้ทำการปิดเอาไว้ ซึ่งตามตำนานบอกเอาไว้ว่ากระจกบานนี้เนี่ยได้ทำให้วิญญาณของซาร่าวูดดัฟและลูกสาวของเธออีกสองคนเนี่ยยังคงอยู่ที่บ้านหลังนี้ และดูเหมือนว่าหลายๆคนครับที่มาท่องเที่ยวที่นี่แล้วก็ถ่ายภาพตัวเองคู่กับกระจกบานนี้เนี่ยจะเห็นสิ่งแปลกประหลาดอยู่ในกระจกด้วย เช่นอาจจะเห็นหน้าเด็กแต่ว่าเห็นรอยมือแปะอยู่บนกระจก แต่ว่าประวัติของบ้านหลังนี้ยังไม่จบครับ เมื่อเวลาผ่านไปครับ ก็ได้มีเอ่อรุ่นต่อๆไปมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อนะครับ แล้วก็ ลูกชายหรือลูกสาวนี่แหละผมไม่แน่ใจนะครับของเอ่อครอบครัวนั้นเกิดอาการป่วยหนักนะครับ เขาก็เลยได้ทำการตามเอ่อแม่หมอวูดูนะครับคนหนึ่งมาช่วยทำการรักษาให้ เพราะว่าเขาคิดว่า ด้วยความสามารถทางการแพทย์ในตอนนั้นเนี่ยน่าจะช่วยชีวิตลูกของเขาไม่ได้นะครับ ก็เลยให้แม่หมอเนี่ยมาทำพิธีกรรมวูดูเพื่อทำการไล่โรคร้ายออกไป แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กคนนั้นก็เสียชีวิตอยู่ดีนะครับ และเมื่อเกิดเรื่องร้ายๆแบบนี้ขึ้นครับเอ่อคนในบ้านนะครับก็เลยคิดว่า นี่เป็นความผิดของแม่หมอนั่นแหละที่ทำให้ลูกของเขาตายนะครับ แม่หมอคนนี้ก็เลยถูกแขวนคอตายที่ต้นไม้ต้นเดียวกันนั่นเอง หลังจากนั้นครับก็มีหลายๆคนที่บอกว่าเขาได้เห็นวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เสียชีวิตไปนะครับ ยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนอนนั้นที่เธอเคยทำพิธีกรรมวูดูอยู่ และยังไม่จบแค่นั้นครับ ตามข้อมูลมีการบอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่าที่นี่เคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผู้เสียชีวิตนี้เนี่ยมีชื่อว่าวิลเลียมดูวินเทอร์ครับ ในวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ยินเสียงเหมือนใครมาเคาะประตูหน้าบ้านครับจึงเปิดประตูออกไปดูแล้วกลายเป็นว่าเมื่อเขาเปิดประตูออกไปครับเขาก็ถูกยิงครับเข้าที่หน้าอกแล้วก็เสียชีวิตในคืนนั้น อันนี้คือข้อมูลที่สามารถยืนยันได้จริงนะครับ ส่วนที่ตำนานบอกเอาไว้ก็คือเขาไม่ได้เสียชีวิตทันทีครับ แต่ว่าเขาได้พยายามคลานขึ้นบันไดเพื่อที่จะไปหาภรรยาของเขา ซึ่งเขาสามารถขึ้นไปได้ถึง สิบเจ็ด ขั้นครับ แล้วก็เสียชีวิตในอ้อมกอดของภรรยา ในวันปัจจุบันนี้เองครับ หลายๆคนที่ไปที่นั่นเนี่ยยืนยันครับว่าพวกเขาเนี่ยได้ยินเสียงของใครสักคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่บนบันได หรือว่าคนที่กำลังคลานบนบันไดครับ แล้วเสียงนั้นก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ และหยุดที่ขั้นที่ สิบเจ็ด พอดี นอกจากนั้นครับตำนานได้บอกเอาไว้ว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้สร้างบ้านหลังนี้ไม่รู้นะครับ ก็คือพื้นที่ตรงที่เขาเอามาสร้างบ้านเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ของชาวอินเดียแดงมาก่อน แล้วก็เป็นหลุมศพของพวกอินเดียแดงด้วยนะครับ แต่ว่าถูกยึดมา เพราะเหตุนี้ครับหลายคนเลยคิดว่าที่นี่เนี่ยอาจจะมีคำสาปอะไรบางอย่าง หรือว่าวิญญาณดวงอื่นๆที่ได้เห็นที่บ้านหลังนี้เนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณของ เอ่อบุคคลที่เสียชีวิตไปเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่สมัยอินเดียแดงก็ได้ ในปัจจุบันนี้ครับเอ่อบ้านหลังนี้ถูกเปลี่ยนเป็นโรงแรมนะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับใครก็ตามที่ชอบเรื่องสยองขวัญนะครับ ว่ากันว่ามีน้อยคนมากที่จะสามารถค้างคืนที่นี่ได้ตลอดทั้งคืนนะครับ เอ่อคนส่วนใหญ่ไปที่นี่เพื่อที่จะดูสถานที่เท่านั้นไม่ได้อยู่ค้างคืน แต่ว่าก็มีหลายอย่างเกิดขึ้นที่แปลกประหลาดครับ เช่นภาพที่ถ่ายติดวิญญาณนะครับ หรือแม้แต่เตียงนอนครับที่มีอาการสั่นผิดปกติ คนงานที่นั่นครับได้บอกเอาไว้ว่าเขาเคยเข้ามาในห้องนอนนะครับ แล้วก็พบว่าเตียงเนี่ยกำลังสั่นอย่างรุนแรงอยู่ เขาเลยคิดว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะเกิดแผ่นดินไหว แต่เมื่อเขามองขึ้นไปครับเขาเห็นโคมไฟระย้าซึ่งมันไม่ได้ขยับเลยครับ นั่นแปลว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่แผ่นดินไหว มีแค่เตียงเท่านั้นที่สั่นอย่างรุนแรง สั่นแรงมากพอที่จะทำให้พื้นเอ่อตรงที่ขาเตียงตั้งอยู่เนี่ยเป็นรอยได้ นอกจากนี้ครับแม้แต่ผู้หญิงคนที่เป็นคนพาทัวร์บ้านหลังนี้เองเนี่ยก็ยังเคยเจอเรื่องแปลกประหลาดครับ เคยมีอยู่วันหนึ่งครับ อันนี้คือเธอเล่านะ มีอยู่วันหนึ่งครับเอ่อลูกค้าเดินทางมาถึงนะครับเป็นผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งครับ ก็ลงมาจากรถแล้วก็มาหาเธอครับเพื่อที่จะทำการเที่ยวชมที่นี่ ซึ่งเธอก็ได้พูดถึงลูกสาวของเอ่อสองสามีภรรยาคู่นี้ แต่ว่า สองสามีภรรยาสองคนนี้เนี่ยได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเขาไม่ได้มีลูกสาว นั่นแปลว่าเธอเห็นเด็กผู้หญิงบางคนที่ไม่มีตัวตน แต่ว่านั่นอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ นั่นก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เอ่อมีลูกค้าเข้ามาพักที่นี่นะครับ เป็นพ่อแม่ลูกครับ คราวนี้มีลูกสาวด้วยนะครับ โดยที่เขาก็ทำการพาทัวร์กันตามปกติ แต่ว่าเมื่อถามหาลูกสาวของพ่อแม่สองคนนี้แล้วเนี่ย ทั้งสองคนก็บอกว่าลูกสาวของเขาเนี่ยกำลังเล่นกับเด็กคนอื่นอยู่ ซึ่งตัวคนที่พาเอ่อพานำการทัวร์เนี่ยนะได้บอกเอาไว้ว่า ในวันนั้นเนี่ยไม่มีเด็กคนอื่นที่เข้ามาพักที่นี่ด้วย นั่นแปลว่าลูกสาวคนนั้นน่าจะกำลังเล่นกับใครสักคนหนึ่งที่ไม่มีตัวตน แต่ว่าแค่นั้นไม่พอครับ ยังเคยมีเด็กบางคนครับที่เข้ามาพักที่นี่หรือว่าเข้ามากับพ่อแม่ของพวกเขาครับมาเที่ยวชมเนี่ยได้โบกมือให้กับใครสักคนหนึ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นด้วย และแน่นอนว่าจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งเอ่อเยอะมากนะพวกของ paranormal ทั้งหลายนะครับ เช่นไฟติดๆดับๆหรือว่าของขยับเลื่อนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แทบจะเรียกว่าเป็นโรงแรมที่การันตีได้เลยล่ะว่า ถ้าได้ไปพักที่นี่จะต้องเจอกับเรื่องที่หาที่อื่นไม่ได้แน่ๆนะครับ โอเค จบประมาณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ เอ่อถ้าผมมีโอกาสได้ไปแถวนั้น ผมจะต้องแวะไปทัวร์ที่นั่นให้ได้ ถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับ ถ้ามีโอกาสจริงๆ อันนี้ผมพูดจริงนะเนี่ย ถ้ามีโอกาสจริงๆ ผมจะถ่ายภาพกลับมาให้ดูด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสไปที่นั่นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะสำหรับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครก็ตามที่อยากจะสอบถามเรื่องอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะบอกอะไรให้ผมรู้นะครับ สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิม ผมจะกลับมาแน่นอนครับทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ